เหมือนเมื่อวานนี้มีพระองค์หนึ่งที่มานวดเส้นหลวงตา มาถามว่าเขาเบื่อเขานวดอยู่เขาบอกหลวงตาทำไมผมเกิดความเบื่อหน่าย เบื่ออะไรล่ะไม่รู้เบื่อไปหมดแล้วหลวงพ่อเบื่อไหมเราบอกเราไม่เคยเบื่อเราไม่เบื่อ หลวงพ่อไม่เบื่อหน่ายหรอไม่เบื่อหน่ายความเบื่อหน่ายไม่มีเอ้าทำไมหลวงพ่อไม่เบื่อหน่าย เพราะเบื่อหน่ายก็เป็นทุกข์ไงหลวงพ่อไม่ได้เบื่อเบื่อหน่ายหรือเปล่าไม่มีไม่เบื่อก็ไม่มีหลวงพ่อพูดอย่างนี้แล้วหลวงพ่อทำทำไมทุกวันนี้ทำไมหลวงพ่อมานั่งพูดนั่งสอนคนมาหลวงพ่อไม่เบื่อไม่หน่ายหรือไม่เหนื่อยมั่งเหรอเดี๋ยวไปโน่นเดี๋ยวทำโน่นทำนี่หลวงพ่อทำไปทำไมทำไมไม่อยู่เฉยๆเราบอกอ้าว เมื่อก่อน หลวงตามหาบัวไปทำพระป่าช่วยชาติไปทำโน่นทำนี่ทำทำไมอ่ะครูบาอาจารย์ทำทำไมอ่ะทำไมไม่อยู่เฉยๆอ่ะแล้วพระพุทธเจ้าทำไมตรัสรู้แล้วไม่อยู่เฉยๆอ่ะเดินวันหนึ่งสิบกว่าโยชน์อ่ะ ไปเมืองนั้นเมืองนี้เดิน ไปทำไมอ่ะไม่อยู่เฉยๆมั่งอ่ะมันโง่ มันคิดว่า พอทำเข้าไปสู่ธรรมแล้วจะอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรวางไปหมดอย่างนั้นเหรอ มันก็เหมือนคนธรรมดานี่แหละ พอเข้าไปถึงตัวนี้แล้วมันเหมือนคนธรรมดานี่ ยิ่งกว่าธรรมดาซะอีก <laughs> ไม่ได้เป็นผู้วิเศษวิโสอะไรเลยรู้หรือเปล่าว่าความคิดถ้าเราไม่รู้ทันมันเนี่ยเราหยุดมันไม่ได้ อย่าลืมนะองคุลิมาลเนี่ยดาบดาบเปื้อนเลือดอยู่เนี่ย ดาบว่างั้น <laughs> มันจะออกภาษาเล่าอยู่บ่เศร้าโอ้ยหามึงพญามอไทยสุดความสามารถเงี้ย <laughs> ฮะดาบเปื้อนเลือดอยู่เนี่ยยังบรรลุเป็นพระอรหันต์ในคำว่าหยุดตัวเดียวเราหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุดหยุดยังไงล่ะทั้งที่เดินอยู่เนี่ยหยุดมโนกรรมไงมโนกรรมก็คืออะไรหยุดความปรุงแต่งทั้งหมดเนี่ยคำว่านิพพานเนี่ยคือพระพุทธเจ้าอสังขตะ สังขะเนี่ยแปลว่าสังขารอสังขตะหมายถึงหยุดปรุงแต่งนั่นแหละคือนิพพานนอกจากอสังขตะนอกนั้นเป็นสังขตะ ถ้ามึงหยุดคิดไม่ได้มึงไม่มีความสงบหรอกว่าไง
จิตรวมเป็นยังไงครับหลวงตา
จิตรวมหมายถึงจิตรวมเป็นหนึ่งเนี่ย รวมเอาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยรวมกัน เป็นอันเดียวกันมรรคเนี่ยเหลือแต่มรรคจิตอธิจิตอธิศีลอธิปัญญาแค่นั้นไม่ได้แบ่งแยกเลยว่า อ่ะมรรคมีแปดมีองค์แปดอะไรเลย ถ้าไปถึงขั้นนี้หลักคือมรรคมีตัวเดียวเลยคือมรรคจิตจิตกับศีลสมาธิปัญญากับสติเนี่ยกับอะไรเนี่ยเป็นอันเดียวกันถ้ารวมแบบหลวงตานะถ้ารวมแบบคนอื่นไม่รู้ความหมาย แต่รวมแบบหลวงตาเนี่ยเป็นหนึ่งเป็นสัจจะคือเป็นอันเดียวเป็นเอก
งั้นก็แปลว่าเป็นจิตตั้งมั่น
ใช่ไม่ได้แยกเลยสติศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นอันเดียวกัน มรรคก็มีอันเดียวคือมรรคจิตมีจิตตัวเดียวเนี่ยมีตัวรู้ตัวเดียวมีพุทธะตัวเดียวเนี่ยไม่มีสอง ไม่อยู่ในกฎของไตรลักษณ์ด้วยจำไว้พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยไม่มีไตรลักษณ์ออกจากกฎของไตรลักษณ์แล้วออกจากกฎของอนิจจังแล้วท่านถึงเป็นผู้เที่ยงเป็นผู้ไม่เสื่อมเป็นผู้ตั้งมั่นเป็นผู้สิ้นแห่งการเวียนว่าย คือเป็นหนึ่ง ไม่มีสองละส่วนมากออกจากนี้เป็นธรรมคู่หมดมีสุขมีทุกข์มีดีมีชั่วมีบุญมีบาปพระอรหันต์เนี่ยไม่มีบุญมีบาปไม่มีดีมีชั่วเพราะเป็นหนึ่งเป็นสัจจะเป็นอันเดียว
งั้นแปลว่าถ้าดูลมมันก็รวมอัตโนมัติสิ
ก็รู้มาอัตโนมัติไงอ้าวพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วดูก่อนอานนท์ บุคคลที่เจริญอานาปานสติสมาธิเจริญสมบูรณ์แล้วสสติปัฏฐานสี่ย่อมบริบูรณ์สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดย่อมบริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์วิมุตติย่อมบริบูรณ์ อานาปานสติเนี่ยถึงเป็นยอดแห่งการ มีเส้นทางเส้นเอกสายเอก รวมเอาทุกอย่างโพชฌงค์เจ็ดตัวสุดท้ายคืออะไรสติสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์มันก็ตัวเดียวกันก็เป็นเอกไงเป็นหนึ่งหรือเรียกว่าสัมโพธายะก็ได้รู้พร้อมตอนนี้รู้พร้อมสติตื่นสัมปชัญญะเป็นมหาสติรวมเป็นอันเดียวกันเหลือแต่สติจิตกับสติก็เป็นอันเดียวกันไม่แบ่งแยกแล้วตอนนั้นน่ะใครจะพูดยังไงไม่รู้ไม่อยู่ในกฎของไตรลักษณ์ออกจากกฎแล้วออกจากวัฏสงสารแล้วสามสิบเอ็ดภพเนี่ยเป็นเด็กเลยทีนี้มองเห็นอินพรหมยมยักษ์เทวดาพรหมอะไรเนี่ยกระจอกเลยยังเป็นเด็กอนุบาลนี่เวียนว่ายเดินตามก้นเวียนว่ายตายเกิดอยู่เลยอย่าว่าแต่พญานาคเลยทุกอย่างอ่ะในสามสิบเอ็ดภพเนี่ยเป็นผู้หลงทั้งหมดเลยท่านถึงรู้แจ้งโลกแจ้งในหัวใจดวงเดียวเนี่ยไม่ใช่ไปรู้คนอื่นหรอกใจดวงเดียวเนี่ยแหละเที่ยวเกิดเที่ยวรักเที่ยวชังอยู่ท่านถึงรู้เหตุที่นี่ที่ใจเนี่ยสามสิบเอ็ดภพก็อยู่ในใจเนี่ยเห็นใจตัวเองเนี่ยเห็นหมดเลยสามสิบเอ็ดภพรู้แจ้งโลกแจ้งจักรวาลเนี่ยรู้ที่นี่ ไม่ใช่ไปรู้ที่อื่นไปตามหาที่ไหนอ่ะใครจะเป็นยังไงหลวงตาไม่รู้แต่หลวงตาเป็นอย่างเงี้ย